เรื่องของเทมูโนะนะคะก็นี้เนี่ยก็ยังคงเดินหน้าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะก็ได้รับฟังปัญหาความเดือดร้อนเพิ่มเติมของผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์โกดังแก็บผุและก็ดอกไม้เพลิงระเบิดเทตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ เทโรงเรียนบ้านมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพลเรือตรีสมเกียรติพลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ให้การต้อนรับคณะจากสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินนำโดยนายทรงศักดิ์ไส้เชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อพบปะแล้วก็ให้กำลังใจผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดและวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะพร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนความต้องการเพิ่มเติมของผู้ประสบภัยเพื่อประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปด้วยความรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะทางนี้ค่ะผู้ประสบภัยก็ได้สะท้อนปัญหาความเดือดร้อนนะความต้องการเพิ่มเติมต่างๆเช่นข้อกังวลในการดำเนินการต่อด้านอาชีพการต่อเติมบ้านอย่างไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าค่าซ่อมเนี่ยไม่เพียงพอการช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บสูญเสียอวัยวะให้มีการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นจนถึงมีงานทำค่ะ
ในการนี้นะคะเลขาธิการสบตค่ะก็ได้นำเสนอช่วงช่องทางเรื่องระเบียบกฎหมายในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตและก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยเตรียมนำเข้าที่ประชุมพิจารณาผ่านกลไกคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากพตรวมทั้งในเรื่องของอาชีพกระทรวงแรงงานก็ได้มีการวางแนวทางในการสนับสนุนการจ้างงานแล้วก็พัฒนาทักษะอาชีพแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ประสบภัยในระยะยาวค่ะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยผู้บริหารธนาคารอิสลามเขาก็ได้วางกรอบสินเชื่อให้ความช่วยเหลือด้านของหนี้สินและก็การเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อประกอบอาชีพด้วยรวมทางเตรียมการที่จะทำตลาดชุมชนอีกด้วยนะคะโดยหลังจากนี้เนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะแจ้งให้คณะรัฐมนตรีทราบเพื่อพิจารณาสั่งการตามที่เห็นสมควรต่อไปค่ะ
อืม